ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แมนซิตี้ปวดหัว สิบ แข้งเดี้ยงแมนยูสี่ลุ้นหายทันบูดาร์บี้ก่อนศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ สิบสี่ กันยายนนี้แมนซิตี้เจอปัญหาตัวเจ็บเพียบถึง สิบ ราย ขณะที่แมนเต็ดมี สี่ แข้งต้องลุ้นคืนสนาม หลังผ่านโปรแกรมทีมชาติ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก เล่นไปแล้ว สาม นัดก่อนพักเบรกให้กับโปรแกรมทีมชาติ โดยจะกลับมาฟาดแข้งกันต่อในช่วงสุดสัปดาห์หน้าในเกมวีคสี่คู่เอกคงต้องยกให้เป็นนัดแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ที่แมนซิตี้จะเปิดรังเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของแมนยูคู่ปรับร่วมเมืองวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กันยายนนี้ ในเวลานี้ทั้งสองทีมต้องลุ้นอาการบาดเจ็บของนักเตะอยู่หลายรายโดยแมนซิตี้มีถึง สิบ คน หลังจอห์นสโตนเพิ่งถอนตัวจากทีมชาติอังกฤษ ส่วนแมนยูมี สี่ คนดังนี้ตามข้อมูลจาก ที บี อาร์ ฟุตบอล แมนซิตี้ รายานแชกีเจ็บต้นขา มัตเตโอโควาซิช เอ็นร้อยหวาย ยอสโกกวาเดโอไม่ระบุ ซาวินโยไม่ระบุ อับดูโกดีคูซานอฟไม่ระบุ ฟิลโฟเดน ข้อเท้า จอห์นสโตนไม่ระบุ รายันไอนูรีไม่ระบุ ลิโก้ลูอิสไม่ระบุ นิโก้โอเลลี่ไม่ระบุ แมนยูลิสโดมาร์ติเนส เข่า ดิโก้ดาโลกล้ามเนื้อ เมสันเมาส์ไม่ระบุ มาชุดคุนย่ากล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง ริโอเฟอร์ดินานด์แสดงความดีใจที่แมนยูไนเต็ดปล่อยอ็องเดโอนาน่าย้ายซบแทบซอนสปอร์แบบยืมตัว หลังสร้างผลงานผิดพลาดซ้ำซากชี้ถึงเวลาที่สโมสรไม่ควรทนเก็บผู้เล่นที่ไม่ดีพออีกต่อไป โอนาน่าผู้รักษาประตูวัย ยี่สิบเก้า ปีตกเป็นข่าวพร้อมย้ายไปเฝ้าเสาให้กับแทบซอนสปอร์สโมสรในลีกเติร์กแบบยืมตัวหนึ่งซีซั่นหลังไม่ได้เล่นเกมพรีเมียร์ลีกให้กับแมนยูไนเต็ดในซีซั่นนี้โดยสื่อเผยว่าเขาจะได้ค่าแรงจากต้นสังกัดชั่วคราวมากกว่าที่รับกับเรดเดวิลเป็นเท่าตัวด้วยหลังข่าวดังกล่าวปรากฏเฟอร์ดินานด์แสดงความยินดีที่บอร์ดผีแดงตัดสินใจโละโอนาน่าหลังปล่อยให้เขาสร้างผลงานย่ำแย่อยู่นานสองนานผมคิดว่าโอมาเบลาดาเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการยืนกรานว่าพวกเขาไม่ต้องการให้นักเตะนั่งเฉยๆกับสโมสรอย่างไม่มีคุณค่าอีกต่อไปพวกเขาไม่ต้องการนักเตะที่ไม่ดีพออีกแล้วพวกเขาโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีพอและไม่ใช่คนที่ถูกต้องสำหรับสโมสรอดีตกองหลังทีมชาติอังกฤษเอ่ยเมื่อ แปด กันยายนเขาไม่ต้องการให้ทีมมีกลิ่นตุๆผมคิดว่าอย่างนั้นมันกินเวลานานมากแล้วเราถูกบีบให้เก็บนักเตะเอาไว้เพราะสถานการณ์ด้านการเงินที่เลวร้ายและเราต้องทนทุกข์กับนักเตะบางรายทั้งนี้โอนาน่าจะต้องย้ายไปร่วมทีมแท็บซอนสปอร์ก่อนวันศุกร์ที่ สิบสอง กันยายนซึ่งเป็นวันสุดท้ายของตลาดนักเตะในช่วงซัมเมอร์ของลีกตุรกี หวังดีสื่อเตือนผีเสี่ยงปล่อยยืมบิ๊กโอเจสันเบิร์ดหัวหน้าบกเดอะเทเลกราฟสื่อเมืองผู้ดีเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกอยู่ในความเสี่ยงกับการพึ่งพาผู้รักษาประตูดาวรุ่งอย่างเซเน่ลัมเมนหลังปล่อยตัวเก๋าอย่างอันเดโอนาน่าแบบยืมตัวบิ๊กโอกำลังจะย้ายไปแท็บซอนสปอร์ในลีกตุรกีแบบยืมตัวภายหลังปีศาจแดงไปคว้าลัมเมนวัย ยี่สิบสาม ปีมาจากรอยัลอันเวิร์ปด้วยค่าตัว สิบแปดจุดสอง ล้านปอนด์ผมสงสัยเรื่องกลยุทธ์ของที่นั่นหากพวกเขาต้องการปล่อยโอนาน่าไป พวกเขาก็ควรทำก่อนหน้านี้นะคุณมีบายินดีที่ไม่ได้น่าไว้วางใจแล้วคุณทุ่มทุกอย่างไปกับโกดาวรุ่งที่ยังไม่ได้ลงเล่นในเบลเยียนโปรลีกมากมายนักเขามีอนาคตสดใสแต่ถูกซื้อมาเป็นหนึ่งในโปรเจกต์พวกเขาเริ่มต้นซัมเมอร์ด้วยการหวังพึ่งพาตำแหน่งกองหน้าเพียงอย่างเดียวนั่นคือที่ที่พวกเขาทุ่มเงินลงไป พวกเขารู้ดีว่ายังมีอีกสองปัญหาคือผู้รักษาประตูและกองกลางพวกเขาคิดว่าพวกเขาอาจถูไถกับโอนาน่าไปอีกสักปีตอนนี้พวกเขากลับบอกทันทีทันใดว่าเราจะไม่ทำแบบนั้นบางทีโอนาน่าอยากย้ายแต่หากผมเป็นพวกเขาหากผมเป็นผู้จัดการทีมก็จะบอกว่านายต้องแย่งตำแหน่งมือหนึ่งมันคือความเสี่ยงที่แมนเต็ดในเวลานี้มันมีความเสี่ยงมากพออยู่แล้วนะ จากโอนาน่าถึงลัมเมนส์มือหนึ่งแมนยูยุคอโมริมหนังต้องหนาใจต้องแกร่งตำแหน่งผู้รักษาประตูแมนยูยุครูเบนอโมริมเต็มไปด้วยแรงกดดันโอนาน่าพลาดจนหลุดตัวจริงบายินดีไม่นิ่งลัมเมนคือความหวังใหม่แต่ทุกคนต้องพิสูจน์ว่ารับแรงกดดันโอลด์แทฟฟอร์ดได้การเป็นผู้รักษาประตูของแมนเต็ดไม่เคยเป็นงานที่ง่ายแต่ในยุคปัจจุบันความกดดันดูจะเพิ่มเป็นทวีคูณทุกความผิดพลาดถูกขยายใหญ่เป็นดราม่าระดับชาติและทุกคนที่สวมเสื้อเบอร์หนึ่งปีศาจแดงต้องแบกรับทั้งเสียงวิจารณ์ความคาดหวังและเงาของตำนานอย่างปีเตอร์ชไมเคิลเอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์และดาวิดเดกยาโอนาน่าจากมือหนึ่งสู่ระเบิดเวลาอ็องเดโอนาน่าถูกคาดหวังให้เป็นผู้สืบทอดตำแหน่งประตูผีระยะยาวหลังย้ายมาจากอินเตอร์มิลานด้วยค่าตัว สี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์จุดแข็งคือการเล่นบอลกับเท้าแต่เมื่อแท็กติกเปลี่ยนจุดเด่นหายไปกลายเป็นความผิดพลาดทีๆและเสียงวิจารณ์หนักหน่วงไม่เว้นแม้แต่อดีตแข้งยูไนเต็ดอย่างเนมันยามาติชที่ซ้ำเติมว่าเป็นหนึ่งในโกที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรบายินดีโอกาสทองที่เต็มไปด้วยแรงกดดันเอาตายบายินดีได้โอกาสขึ้นมาแทนแต่ผลงานยังไม่นิ่งทั้งเกมพลาดง่ายกับอาร์เซนอลและเบิร์นลีย์รวมถึงดูขาดความมั่นใจเมื่อเจอฟูแล่มเส้นทางของเขาเลยยังไม่ชัดเจนว่าจะพอเป็นคำตอบระยะยาวได้หรือไม่ลัมเมนความหวังใหม่แต่เดิมพันสูงการซื้อเซนเนอร์ลัมเมนในทวารดาวรุ่งจากรอยัลอันเวิร์บบ่งบอกว่ารูเบนอโมริมกำลังวางรากฐานระยะยาวแต่ความจริงก็คือหากถูกส่งลงเฝ้าเสาในเกมใหญ่ทันทีความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวอาจเปลี่ยนเสียงเชียร์ให้กลายเป็นเสียงโห่ได้หนังต้องหนาใจต้องแกร่งถึงจะอยู่รอดฟิลโจนอดีตปราการหลังปีศาจแดงพูดไว้อย่างชัดเจนว่าผู้รักษาประตูแมนยูไนเต็ดต้องมีหนังหนาเหมือนแรดเพราะทุกความผิดพลาดจะส่งผลต่อทั้งแนวรับและถูกวิจารณ์ไม่รู้จบเช่นเดียวกับรอยแคโรอดีตนายด่านชาวไอร์แลนด์เหนือที่แม้เคยคว้าแชมป์ลีกแต่สิ่งที่คนจดจำกลับเป็นจังหวะปล่อยลูกยิงของเปโดเมนเดสหลุดเข้าประตูจากครึ่งสนามไม่ใช่แค่แท็กติกแต่คือบททดสอบทางจิตใจ การเป็นมือหนึ่งของยูไนเต็ดไม่ใช่แค่เรื่องเซฟลูกยิงแต่คือบททดสอบทางจิตใจว่าจะรับแรงกดดันมหาศาลได้หรือไม่ตลอดหลายทศวรรษมีทั้งผู้ที่รับมือได้และกลายเป็นตำนานและผู้ที่ถูกแรงกดดันบทขยี้จนหายไปจากเวทีใหญ่คำถามสำคัญคือใครกันจะเป็นคนที่ยืนหยัดได้ในยุคของรูเบน อโมริม คอร์ทออฟไซด์รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมยื่นข้อเสนอคว้าตัวเซโนเดบาสกองหลังของสปอร์ติ้งลิสบอนซึ่งในสัญญาของเขามีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ แปดสิบ ล้านยูโรโดยอาร์เซนอลและแอสตันวิลล่าก็กำลังจับตาดูสถานการณ์ของแนวรับทีมชาติเบลเยียมวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้เช่นกัน สิบ นักเตะที่ไม่ได้ย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ตามที่ต้องการแม้ว่าจะมีการใช้เงินกว่า สามพัน ล้านปอนด์ในพรีเมียร์ลีกเพียงอย่างเดียวแต่ไม่ใช่ทุกคนที่พอใจกับผลลัพธ์เมื่อตลาดนักเตะปิดตัวลง อีกหนึ่งวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นได้ผ่านไปในลีกใหญ่ของยุโรปเป็นการปิดฉากตลาดซัมเมอร์ที่น่าทึ่งสโมสรพรีเมียร์ลีกทุ่มเงินมากที่สุดโดยใช้จ่ายถึง สามจุดหนึ่งเก้า พันล้านปอนด์ซึ่งมากกว่าลีกอื่นๆทั้งลาลีกาเซดาลีกเอิงและบุนเดสลีการวมกันสโมสรในลีกสูงสุดอังกฤษเพียงสามทีมเท่านั้นที่ใช้จ่ายต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านปอนด์ทำลายสถิติเดิมของการใช้จ่ายสูงสุดในตลาดเดียวแต่ในความวุ่นวายของตลาดนักเตะเราควรนึกถึงผู้เล่นที่ไม่สามารถย้ายทีมตามที่ต้องการได้บางคนที่มีชื่อเสียงสูงไม่สามารถตกลงย้ายทีมทันเวลาและตอนนี้ติดอยู่กับสโมสรเดิมที่นี่สปอร์ตอิลลัสเตรทจะพาท่านไปรู้จักสิบนักเตะที่ไม่ได้ออกจากทีมตามที่ต้องการ หนึ่ง คอบบี้ไมนูหลังจากผลงานที่น่าประทับใจในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ การพัฒนาของไมนูที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชะงักงันตั้งแต่การมาของรูเบน อโมริมโค้ชชาวโปรตุเกสที่ใช้แค่กองกลางสองคนทำให้ไมนูได้ลงเล่นไม่สม่ำเสมอและเขาต้องการย้ายไปแบบยืมตัวเพื่อเพิ่มเวลาลงสนามแต่ยูไนเต็ดบล็อกการย้ายทีมและอยากให้เขาต่อสู้เพื่อแย่งตำแหน่งในทีมแทนเพราะทีมขาดตัวเลือกในแดนกลาง สอง ไทเรลมาเลเซียในบรรดานักเตะห้าคนที่ต้องการออกจากโอลด์แทฟฟอร์ดมาเลเซียเป็นคนเดียวที่ไม่ได้ย้ายทีมแรดฟอร์ด การ์นาโช อันโตนีและซานโชต่างย้ายออกไปแต่แบ็กซ้ายรายนี้ยังติดอยู่ที่แมนเชสเตอร์ทีมใกล้จะปล่อยให้ยืมที่เอลเช่แต่การเจรจาล้มเหลวและสัญญาของเขาจะหมดในซัมเมอร์หน้าทำให้โอกาสลงเล่นกับทีมมีน้อย สาม เอเมโน มาร์ติเนส มาร์ติเนสดูเหมือนจะหมดสัญญาที่แอสตันวิลล่าในซัมเมอร์นี้เขาเป็นเจ้าของรางวัลยาชินสองสมัยแมนยูไนเต็ดสนใจในด่านรายนี้แต่ทีมเลือกเซนเซเนอร์ลัมเมนจากรอยัลอันเวิร์ปมาแทนทำให้มาร์ติเนสต้องอยู่กับวิลล่าต่อไปอาจต้องสร้างสัมพันธ์กับแฟนบอลใหม่อีกครั้ง ซีราฮิมสเตอร์ลิงเชลซีระดมเงินจากการขายนักเตะ สองร้อยแปดสิบแปด ล้านปอนด์แต่สเตอร์ลิงไม่ได้ย้ายไปไหนหลังจากฟอร์มยืมตัวที่อาร์เซนอลผิดหวังมีทีมฟูลแลมสนใจแต่ไม่มีใครอยากเสี่ยงรับเขาไปในฤดูกาลหน้าเขาอาจต้องรอถึงเดือนมกราคมถึงจะได้ย้าย ห้า ไทริกจอร์จฟูลแลมอยากได้สเตอร์ลิงแต่กลับตกลงซื้อจอร์จจากเชลซีในราคา ยี่สิบสอง ล้านปอนด์แต่ดิวล่มเพราะฟูลแลมเซ็นเควินและซามูเอลชูกูเอเซ่รวมถึงแฮร์รี่วิลสันไว้จอร์จจึงยังคงอยู่ที่เชลซีแม้จะมีแข้งใหม่เข้ามาแข่งตำแหน่ง หก อักเซล ดิซาซี ดิซาซีนักเตะเชลซีอีกคนที่ไม่สามารถย้ายทีมได้ฤดูกาลครึ่งหลังเขายืมตัวอยู่กับแอสตันวิลล่าแต่ซัมเมอร์นี้ไม่สามารถหาสโมสรใหม่ได้ทีมต้องจ่ายค่าเหนื่อยเขาต่อไปและมีข่าวลือว่าจะย้ายไปซาอุดิอาระเบียหรือตุรกีแต่คาดว่านี่อาจจะเป็นเกมสุดท้ายของเขากับเชลซี เจ็ด ยอร์เกนสตันลาเซนนิวคาสเซิลต้องการกองหน้ามาแทนคาลัมวิลสันและท่ามกลางเรื่องอเล็กซานเดอร์อีซักยอร์เกนเป็นเป้าหมายหลักแต่วูฟที่เพิ่งเซ็นสัญญาถาวรไม่ยอมปล่อยแม้จะมีข้อเสนอสูงนิวคาสเซิลจึงเลือกไปเซ็นนักเตะคนอื่นแทน แปด อาเดโมล่าลุกแมนฮีโร่ของอตาลันตาที่ชนะยูโรปาลีก สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพั พันยี่สิบสี่ ต้องการย้ายทีมในซัมเมอร์นี้ เขายื่นคำขอย้ายทีม อินเตอร์มิลานยื่นข้อเสนอแต่ถูกปฏิเสธ ขณะที่ไบเยิร์นมิวนิกและสเปอร์ก็พยายามแต่ไม่สำเร็จ ทีมอาตาลันตาต้องการเก็บเขาไว้และเลือกใช้งานเขาในแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ เก้า มาร์คเกฮี เกฮีปฏิบัติตัวเป็นมืออาชีพมากในซัมเมอร์นี้ และมีข่าวว่าเขาจะย้ายไปลิเวอร์พูลในวันสุดท้าย มีการตกลงค่าตัว สามสิบห้า ล้านปอนด์และผ่านการตรวจร่างกายแล้ว แต่คริสตัลพาเลซไม่สามารถหาตัวแทนได้ทัน จนทำให้ดีลล่ม ผู้จัดการทีมพาเลซถึงขั้นขู่ลาออก ทำให้เกฮีผิดหวังมากและอาจต้องรอถึงเดือนมกราคมเพื่อย้าย สิบ โจโกเมส ถ้าดิวเกฮีเสร็จทันเวลาโกเมสอาจย้ายไปเอซีมิลานได้ เขาพร้อมจะย้ายหลังจากที่ทีมอิตาลีเสนอเงิน สิบสาม ล้านปอนด์ แต่ลิเวอร์พูลรอจนไม่ได้ทำดีล โกเมสตอนนี้ได้เล่นเพียงน้อยนิดและต้องยอมรับบทบาทสำรองในทีมฤดูกาลนี้ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ